โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดตากนะครับ ก็จริงๆแล้วก็คือผมมาตั้งใจจะ มา no plan นะครับ ก็คือจะขับรถมาเรื่อยๆ ทีนี้เราก็มาอยู่กันที่จังหวัดตาก ตอนนี้ก็คือมานอนอยู่แม่แคมป์นะครับ แล้วก็คือแผนตอนเนี้ยมี ความคิดว่าจะขึ้นดอยสอยมาลัยนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดอยมันยังเปิดอยู่ ก็เลยกะว่าจะ พักเอาแรงที่นี่ แล้วก็สายๆก็จะเดินทางไปสอยมาลัยนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ6 โมงกว่าๆน่าจะรอแดดออกแล้วผมน่าจะเก็บของแล้วก็เดินทางไปสอยมาลัยก็ จะเป็นยังไงรอชมได้ครับผม บ๊ายบาย
โอ้เพื่อนเลยมาครับเนี่ย
ไปครับ
เพื่อนเลยมาครับ
ไปจะไปสอยมาลัย จะไปสอยมาลัยครับ
ครับผม หลังจากที่ผมกำลังเก็บของเพื่อที่จะเดินทางต่อ ก็มีคุณตาท่านหนึ่งแกขับรถมาข้างๆและถามผมว่าผมกำลังไปเที่ยวที่ไหน เราก็คุยกันไปสักพัก มันกลับทำให้ผมรู้สึกว่าการเดินทางมันทำให้เราได้พบเจอกับมิตรภาพที่หลากหลายอายุ ตัวผมเองก็ไม่ได้มีเพื่อนเยอะอะไรหรอก แต่การเดินทางมันทำให้ผมได้พบเจอกับผู้คนมากขึ้น ได้เรียนรู้ที่จะเข้าไปทักทายกับคนแปลกหน้าที่จะกลายมาเป็นเพื่อนของเรา
ลุงหน้าถึงช่วงเย็นๆไหมครับ
เห็นไหม
ลุงหน้าถึงช่วงเย็นๆไหมครับ
ครับเย็นๆ แต่ก็ไม่กล้าหรอกบางทีก็ไม่ถึง
ครับ
เอาอารมณ์ว่า
ไปเรื่อยๆ ครับ
เอาอารมณ์ว่าแล้วแต่
ครับ
ค่อยไป
ครับ
ลงไปใน Facebook ลงไปอันนี้นี่เยอะ
ครับ
ลงไปใน Facebook ในไลน์อ่ะ ของลุงก็มีของลุงก็มีนั่น Facebook อ่ะ
มีเป็นเพจเหรอครับ
ลงในเรียวใน TikTok เลยลงเข้าไปเลย
อ๋อครับ ผมทำเดียวเหรอครับแต่ว่าเป็นของไอจี
อ่ะของอะไรนะ
เป็นของไอจีครับ
ไอที
ไอจีอินตาแกรมครับ
ไอจี อินสตาแกรม
ครับ ผมก็ทำในนั้นอยู่ แต่ว่าของเฟซไม่ได้ทำ
เดี๋ยวก็เยอะเองแหละ
ครับ
เดี๋ยวเป็นอาชีพจนได้แหละ
ครับผม
ไม่ใช่อาชีพเสริมนะเป็นอาชีพหลักเลยนะ
ครับ
เนี่ยไปพร้อมกันเลย
ถ้าไม่ปั๊มกลับมา รับลงมานี่ต้องกลับขึ้นไปใหม่นะ
น้องมาจากไหนอ่ะ น้องมาจากไหน
กำแพงเพชรครับ
กำแพงเพชรเนี่ยไปพร้อมกับโคราชเลย ไปพร้อมกันรู้จักกันด้วย
ถ้า
ได้รู้จักกันด้วยฮะ
ไม่ปั๊มข้างบนนะต้องกลับไปปั๊มใหม่นะ
ขี่ไปคนเดียวมันก็วิวๆอ่ะ
คุณเล่นนะเนี่ย
มีเพื่อนขี่เส้นทางไปมันก็ยังดี
มันต้องกลับไปไง ถ้าอยากปั๊มอ่ะ
ครับ
เมื่อคืนผมมาไม่ทันไง
ไอ้โซนนี้มันก็จะมีไอ้
ไปนอน อุทยานในตากสินนะ
พวก รถ ของพวกม้งขนกระหล่ำ
แล้วก็อ้อมพอดี ไม่ขึ้นนะมืดแล้วไม่ขึ้นเลย
เส้นนี้นะ พวกม้งลากกระหล่ำลงมา
เวลาประมาณบ่าย 3 ปกติบ่าย 3ไง
เนี่ยจะลงมาตรงนี้มาขายกระหล่ำขายนะ
นี่ผมยังเรียนให้มืดแค่มืดนะ เรียนให้แค่มืด
มันเสืออยู่
โอเคครับ โอเคครับตอนนี้เราก็เข้าสู่ เส้นทางไป ดอยสอยมาลัยแล้วครับผม ก็เข้ามาได้สักประมาณ 5% นะครับของเส้นทาง <coughs> ก็บรรยากาศคือแบบ ดูดิ แบบลมเย็นมากอะ คืออยู่แค่ตรงเนี้ยก็คือมีความแบบอากาศเย็นหนาวแล้ว ถ้าไปถึงข้างบนนั้นก็ น่าจะหนาวเข้ากระดูกเพราะว่าตอนนี้ข้างล่างประมาณ19องศาข้างบนหน้าผมกะไว้สัก15หรือ10น่าจะประมาณนั้น ก็โอเคครับ เราก็จะเดินทางไปกันต่อนะผม จุดหมายข้างหน้าไงเพราะผมอาจจะไม่ได้ถ่าย GoPro ตอนขับนะผมว่าแบตเหลือน้อยแล้วก็ เส้นทางมันก็ ต้องใช้สมาธินิดนึงนะครับผม ก็อาจจะไปเจอกันข้างบนเลยนะครับก็เจอกันบ๊ายบาย สวัสดีทุกคนครับ อยากจะบอกว่า ตอนนี้ผม ไม่ได้ขึ้นไป สอยมาลัยแล้วนะครับ พอดีว่า รถมันขึ้นไม่ไหว มันทุกของมาหนักเกินแล้วก็ผมไม่ได้ทำการบ้านมานะครับเพราะว่า ไอ้รถผมไล่เม็ด หนัก มันเลยขึ้นไม่ไหวเนี่ยไอ้ เนินเนี่ย ที่ขึ้นมา คือแบบ ควันท่วมอ่ะ คัดไหมอ่ะเนี่ยเนินเนี่ย คือแบบ มันท่วมแบบโอ้โห ก็คือทางข้างบนอ่ะ เนี่ย โคตรชันแล้วรถขึ้นไม่ไหวต้องใช้ตีนยันนะครับ แล้วคือ มันไม่ถึงครึ่งทางครับแค่นี้แค่เริ่มต้นนะเนี่ยเริ่มต้นก็คือ จะตายแล้ว ไอ้เหี้ย ก็เลยว่า ไม่เสี่ยงดีกว่าครับ ก็เดี๋ยว น่าจะลงไปข้างล่าง ไปนั่งหา ว่ามันมี ลานกลางเต็นท์ตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะคิดแผนว่าเราจะไปไหนกัน ซึ่งผมคิดเล่นๆแล้วว่าอาจจะขึ้นไปเชียงใหม่นะครับ ก็ ไม่รู้ว่ายังไง งั้นเดี๋ยวผมก็ขอ ลงกลับก่อนที่นี้ก็ทริป สอยมาลัยแล้วก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ไม่สำเร็จแต่ว่าเดี๋ยวครั้งหน้าต้องทำการบ้านมาดีๆนะครับแล้วก็จะมาแก้ตัวอีกรอบนึงโอเค เจอกันข้างล่างครับผม ตอนนี้ผมนั่งอยู่สะพานสักที่หนึ่ง นั่งเศร้าอยู่ คือสอยมาลัยคือผมอะอยากไป มานานแล้วอะแล้วไม่ได้ไปสักทีก็คือ วันนี้มันมีโอกาสที่ได้ไป แต่พอผมไปแล้ว มันคือการ no plan อะแล้ว ไม่ได้วางแผนมาว่าทางมันเป็นยังไง ชันแค่ไหนอะไรเงี้ย ผมแบบก็ขนของมาแบบจัดเต็มอะ จัดเต็มจัดจัดพอขึ้นไปสิ่งแรกที่เห็นก็คือไอชุดข้างอะควันมันแบบ ท่วมอะ แบบโอ้โห คือแค่ทางเริ่มก็รถไม่ไหวแล้วอะรถออกอาการ ก็เลยว่าลงมาดีกว่าไม่อยากฝืนเพราะว่า
ครับ หลังจากที่ผมขึ้นดอยสอยมาลัยไม่สำเร็จ ผมก็เลยนั่งหาที่กางเต็นท์ใกล้ๆแถวอำเภอบ้านตาก แต่ว่าผมหาเท่าไรผมก็หาไม่เจอ เลยไปเจอโฮมสเตย์ใกล้ๆแถวนั้น ชื่อว่าจันชมปิง ผมตื่นมาแต่เช้าเพื่อที่จะมานั่งชมบรรยากาศยามเช้าของอำเภอบ้านตาก ผมนั่งมองอะไรไปเรื่อยเปื่อยเหมือนกับว่าผมไม่ได้มีเวลาที่รีบเร่งอะไร การเดินทางแบบ no plan มันก็ดีแบบนี้สินะ ไม่มีจุดหมายก็ไม่มีเวลาที่รีบเร่ง ทำให้เราได้ใช้เวลากับสิ่งที่เราอยากทำ ได้ซึมซับบรรยากาศณตรงนั้น ผมใช้เวลาหนึ่งคืนกับการขี่รถขึ้นมาในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นหนึ่งในความฝันของผมที่อยากจะขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมา และจุดหมายของเราต่อไปก็คือ บ้านแม่กำปอง ผมมาบ้านแม่กำปองในช่วงวันหยุดสิ้นปีพอดี ก็จะทำให้หมู่บ้านแห่งนี้เต็มไปด้วยผู้คนจากต่างหลายพื้นที่ นั่นก็ทำให้ผมตัดสินใจลงมากางเต็นท์ใกล้ๆทางขึ้นหมู่บ้าน เพื่อที่จะรอให้คนอื่นๆกลับในเวลาตอนเย็น และเวลาก็ประจวบเหมาะกับรุ่นพี่ของผมที่เดินทางมาเชียงใหม่พอดี
ทำไมนานจังอ่ะพี่
เที่ยวเพลิน
ฮะ
เที่ยวเพลิน
เที่ยวเพลินจัด
โอ้ยอย่างดีอ่ะ คุ้มค่า
เนี่ยคนนี้เขามาจากใต้
ใช่เหรอ แล้วของนู้นอ่ะ
ฮะ
ของนู้นอ่ะ
ของเรากางได้ตั้งแต่ต้นไม้ต้นนี้ถึงต้นเนี้ย
อ๋อ
เขตเรา
ของ
ไอที่ไปแช่นั้นน่ะ
เอามาฝาก ใช่
เออใช่
เขา
เอามาฝาก
มันมีตรงอันเนี้ย ขึ้นไปนิดนึงมันจะมีไอร้าน หมูกระทะแบบริม
สั่งมาได้ด้วย
ผา นั่นเป็นร้านของเขาอะ
ร้านของนี่
ข้างบนก็มีของกินเยอะเลย
ขึ้นข้างบนดีกว่า แล้วค่อยกลับมานอน
อ่า
เราโกงได้ไหม วันนี้ละจ้าเขาสิมากินปลาแซลมอนจ้าพี่น้อง
แม่กำปอง
เป็นเพจอยู่นั้นเลย
แซลมอนแม่กำปอง
แซลมอนจ้าพี่น้อง
ก็ไม่ต้องนั่งกินเลยอย่างนี้เลย
ข้าวจ้าพี่น้องข้าวเดียวเบิร์ด เราก็เป็นได้นะคนอีสานเนี่ย
คำต้องใหญ่มาก
นี่คืออะไร <laughs> ทำรายการรีวิวอาหารเนาะ
เอา มาสำนักดาไหม หมดแล้ว
แล้วฝากแม่อะ
นี่ไงทุกคนเลย ลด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 
มันเล่นผมเอาดิ
หลังจากที่ผมมาถึงจุดกางเต็นท์ม่อนใจในม่อนแจ่ม ผมก็มีความรู้สึกว่าผมไม่อยากจะออกไปเที่ยวที่ไหนแล้ว ผมอยากที่จะนั่งซึมซับบรรยากาศณที่ตรงนี้ไปเรื่อยๆ และผมก็มีความคิดว่าผมอยากจะเก็บสถานที่เที่ยวต่างๆไว้ และผมจะกลับมาอีกครั้ง เพื่อที่จะให้ไฟในการเดินทางของผมยังคงติดอยู่เสมอ
พี่ว่ามันจะใช้ได้กี่เดือน ถึงปีไหม
ปีใช้ได้ตลอด การแคมปิ้ง
เผลอๆเป็นเชื้อไฟได้
<laughs> เผลอๆแบบว่าหนาวว่ะแต่ไม่มีเชื้อไฟ พี่วัดเอาค้อนมา
โอ้ย เดี๋ยวอ่ะ
ผมไม่รู้ว่าพี่ๆจะเข้าใจในความคิดผมไหม ผมแค่อยากให้เวลากับสถานที่นั้นๆให้ได้มากที่สุด ผมไม่ได้อยากแค่แวะแล้วก็จากไป และนี่ก็เป็นส่วนสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้ กับภาพบรรยากาศที่ผมพยายามจะซึมซับ